เบิ่งครับในสวนผักเมื่อนี่เข้ามาอีกแล้วครับเมื่อนี่จับได้เป็นพยานหลักฐานเลยครับเมื่อนี่เบิ่งดูนี่นะโอ้ยผักใหญ่มุนเบิดแล้วบ่เหลืออย่างเลยครับ ผักเหลือแต่ซุ่มต้นใหญ่ๆครับ โอ้ผักแป้นปลูกไว้นี่ก็เบิดแล้วครับ ไก่เข้ามาผักอีตู้ผมปลูกไว้สี่ห้าต้นก็บ่ยั่งทางนี้ก็บ่ยั่งคือกันครับ ปลูกผักสลัดไว้ คุณเลิศก็ยังยั่งอยู่ครับ ผักอีเลิศครับ โอ้บอกว่าสุภาพได้ว่าผักอีเลิศนี่จังมาปลูกที่เป็นปีแล้วครับก็ยังบ่แตกอยู่ แตกยากอยู่ มันอากาศเย็นครับ อันนี้ทูนครับนี่ทูนนี่ขึ้นดีอยู่ครับว่าบ่ดีอยู่ในไอ้กาดเท่านี่ส้มขึ้นดีอยู่ครับบักเขือเทศนี่ก็ขึ้นดีอยู่ครับ บักแตงนี่แก่เบิดแล้วเครือสิตายเบิดแล้วบักเขือเทศนี่ขึ้นดีครับอยู่นี่ อากาศเย็นก็ขึ้นดีอยู่ผักหอมนี่ก็ขึ้นดีครับ แต่ว่านี่ผักหอมแบ่งบ้านเฮาครับ มูลเบิดครับบ่เหลือหยังเลย ต้นผักเกษตรครับผักกระถินบ้านเฮากำลังเอามาปลูกครับ นี่ครับ ขึ้นยากยากครับ เอาไปปลูกข้างนอกนี่ก็ตายครับ ตายต้องเอาไว้ในบ้านฮ้อน ผมก็กำลังกล้าไว้ใส่ในกระถางหน่อยไว้สามถังสี่ถังอยู่ครับผักกระถินครับผักเกษตรบ้านเฮากับไปเบี้ยกับเบี้ยต้นมะกรูดครับสามต้นนี่ครับคันหนาหนาวมาแล้วนี่ โอ้ยากครับอยู่นี่ยามหนาวมันมันตายครับหากมันเป็นน้ำแข็งครับ อันนี้ passion fruit ครับนี่กะส่งขึ้นดีอยู่ แต่ว่าจักสิได้กินหมากบ่บุผักอันนี้เป็นผักเกาหลีครับนี่ เพิ่นว่าผักเกาหลีว่าซั่นอันนี้เป็นผักไอผักแพรวครับ ขึ้นงามคันบักพริกนี่เอาไว้ในกาดเฮาก็ขึ้นงามอยู่ครับ อันนี้เป็นบักพริกพันธุ์บ่บ่เผ็ดปานใดครับ เป็นบักพริกสไตล์ฝรั่งเนี่ยบ่เผ็ดครับ แต่ว่าตำแจ่วพริกหนุ่มเมียงนี่พอดีครับนี่สำหรับผู้บ่มักเผ็ดไก่ลอยออกคอกดูรอโอ้ยบ่ทันได้บอกฮอดแม่เฒ่าเนี่ยครับ นี่ว่าไก่เขานี่ ในสวนผักเพิ่นนี่พุละอีกนั่นพุละจังสิบอกเพิ่นเพราะว่าช่วงนี้แม่เฒ่าเก็บมือครับ เพิ่นเจ็บมือมือเพิ่นบวมเพิ่นก็เลยบ่ได้มาหดผักมาเบิ่งไอ้สวนผักเพิ่นโอ้ยสิตัวว่างได้เนาะบาดนี้เนาะตัวกับตัวว่าเป็นครับ ลูกเขยคนซื่อครับตัวว่าเป็น เอาครับคันสั้นแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวผมต้องเบิ่งซ่องได้ไปเฮ็ดคอกไก่พุ่นละ